Novel Voice Channel นิยายวาย by Star สวัสดีค่ะทุกคน คุณกำลังอยู่ใน Novel Voice Channel กับพลอยค่ะ ก็วันนี้เราอยู่กันในทาสเมียบทที่ 9 part ที่ 2 กันแล้วค่ะ ความเดิมตอนที่แล้วคือ Seuatai จับคนทรยศได้คนหนึ่ง และเขามีแผนการดีๆค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันต่อว่า เขาจะมีแผนการอะไรต่อไป ก็ ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เสียงรถยนต์เคลื่อนตัวออกไปทางประตูด้านหลังทำให้ผู้ที่กำลังเฝ้ามองอยู่นั้นยิ้มสะใจ ริสารู้สึกเหมือนแผนการสำเร็จตามที่ต้องการ แม้จะช้าจนแปลกใจก็ไม่สงสัย เมื่อเห็นกรอุ้มใครบางคนยัดเข้าไปในเบาะหน้ารถ ก่อนจะขับออกจากบ้านหลังนี้ไป มันเป็นไปตามที่เธอต้องการ ริสาเดินลงไปด้านล่าง นั่งลงตรงโซฟาห้องรับแขกหรูที่ไม่เคยคิดฝันว่าจะได้มานั่งในที่แบบนี้ ได้รับการยกย่องแบบนี้ มันอาจจะพอดีสำหรับใครบางคน แต่ไม่ใช่กับเธอที่ทั้งชีวิตต้องดิ้นรนมาตลอด ที่ต้องแลกทุกอย่างเพื่อเงิน ตลอดเวลาที่ผ่านมาสำหรับริสาใช้ชีวิตบนเตียงนอนมากกว่าพื้นดิน เธอรู้ตัวดีว่ากำลังทำอะไร รู้ดีว่าเลวร้ายแค่ไหน แต่ไม่ได้สนใจมัน เพราะจะให้เธอเป็นคนดีไปทำไมล่ะ พอเป็นคนดีก็ถูกพี่ชายแท้ๆลากไปขายให้เสี่ยแก่ๆ3 คน แลกเงินก้อนโตที่พี่ชายปลอบโยนเธอว่าจะเลี้ยงพวกเราพี่น้องไปได้หลายเดือน โดนลากไปแบบนี้หลายครั้งจนชินชา การค้าประเวณีต่อเด็กอายุไม่ถึง 18 เป็นมุมมืดของสังคมที่ไม่ค่อยมีใครได้รู้นัก กว่าจะโตมาจนเจอกับเจ้าสัวในงานที่เธอไปเดินควงคู่กับเศรษฐีตอนนั้น ริสาก็รู้ดีว่าตัวเองไม่ได้ปกติอีกต่อไป เธอกระหายในเงินตรา ไม่ใช่เศษเล็กเศษน้อยที่สามีรุ่นพ่อเจียดให้ แต่เป็นทั้งหมด รวมถึงชื่อเสียงหน้าตาทางสังคมที่อีกคนมี ไม่รู้เลยว่าทำไมถึงกระหายอยากขนาดนี้ ทุกอย่างที่เจ้าสัวมี เธอต้องการมัน ต่อให้เลวกว่านี้แค่ไหน ก็ยังคิดจะทำเพื่อสนองความต้องการที่ไม่เคยถูกเติมเต็ม ให้เลวกว่านี้ก็ยังอยากได้เงิน ให้เลวกว่านี้ก็ยังต้องการ Seuatai ต้องการทั้งความรักและความสบายที่ตัวเองคิดว่ามันจะพอดีหากได้มา แม้ในใจลึกๆ ริสาจะคิดเสมอและตัดพ้อตลอดว่าทำไมกันนะ ทำไมชีวิตเธอมันดีกว่านี้ไม่ได้ ทำไมต้องมาทำอะไรฝืนใจตลอด มันดังอย่างนี้เป็นเวลาสั้นๆทุกวัน ก่อนที่ความเศร้าทั้งหมดจะจมหายไปกับความมืดในใจที่แผ่ขยายออกมาแทน พี่ตาคะ พี่ตา ปรางสอนที่กำลังร้อนรนทำนายหญิงคนปัจจุบันของบ้านตื่นจากภวังค์เธอยกยิ้มร้ายที่เห็นว่าคู่มั่นของเสือใต้กำลังวิ่งวุ่นไปรอบบ้านตามหาใครบางคนอย่างร้อนรน เท่านี้ก็ยืนยันได้แล้วว่าแผนสำเร็จไปด้วยดีไม่มีใครรู้เห็น รายต่อไปก็คือยีเด็กอวดดีนั่นที่กำลังจะโดน ไม่ว่าใครก็จะไม่มีทางได้เสือใต้ไปทำไมใช่เธอ นี่ เธอเห็นพี่ตาไหม สาวอายุน้อยกว่าเดินเข้ามาถามด้วยสีหน้าไม่เป็นมิตร อะไรกันคะน้องปราง ใครจะไปเห็นตุ๊ดที่พวกคุณบูชากันได้ล่ะ ริสาตอบอย่างหน้าซื่อตาใสพร้อมไขว่ห้างตามประสาตน อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกทำอะไรพี่ตาหนึ่งงูเห่า โอ้ ขอหลักฐานด้วยนะคะหนึ่งงูพิษ ถ้ามีแม่จะจับถลกหนังแล้วแขวนประจานให้ทั่วเชียงใหม่เลย เพอเจอ หน้าสวยหวานยิ้มเยาะเย้ยก่อนจะลุกหนีไป ริสามั่นใจที่สุดว่ายังไงก็ไม่มี เพราะเธอยัดเงินคนงานไปแล้วว่าให้พาไปขายแล้วหนีไปให้ไกลซะอย่าให้จับได้ กว่าที่เสือใต้หรือปรางสอนจะตามไปคนที่ชื่อตาเหินอะไรนั่นก็ไม่เหลือซะแล้วล่ะ ไม่เหลือคุณค่าในชีวิตเหมือนที่เธอเป็น ด้วยความยินดีที่ทุกอย่างง่ายดายกว่าที่คาดไว้โดยไม่ต้องใช้แผนสำรองริสาเดินถือถาดที่มีถ้วยกาแฟและชาสองแก้วขึ้นไปบนห้องทำงานของสามีอย่างอารมณ์ดี ตาคู่งามมองเห็นลูกเลี้ยงกำลังทำหน้าเคร่งเครียดอยู่ฝั่งตรงข้ามของเก้าอี้ก็ยิ่งได้ใจว่าเสือใต้ไม่ได้รู้เรื่องที่เธอสั่งคนไปลักพาตัวตาเหินเลยสักนิด กาแฟค่ะ คุยกันตั้งแต่เช้าไม่เมื่อยบ้างเหรอคะ ไหนๆวันนี้ก็ไม่ได้มีงานเร่งอะไร เราไปปิกนิกผ่อนคลายกันที่สวนดีไหมคะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงร่าเริงและยิ้มหวานให้สามีก่อนจะวางแก้วลงตรงหน้าของสองพ่อลูก ตาคมที่ดุดันสองคู่มองคนที่ถือวิสาสะเข้ามาในห้องโดยไม่เคาะประตูด้วยแววตาที่ต่างกัน ความอบอุ่นถูกถ่ายทอดมาให้โดยคนพ่อและความน่าขนลุกที่เหมือนจะฆ่าแกงกันถูกส่งมาจากคนลูกริสาเริ่มระแวงที่ร่างสูงของลูกเลี้ยงคนเล็กเย็นชาแบบนั้นแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเสือใต้ก็ใจร้ายกับเธอเป็นประจำออกไปซะ นั่นไงไม่ทันไรก็ไล่ซะแล้วยังคงโหดเหี้ยมได้ตลอดจริงๆสาแค่เอากาแฟมาให้เดี๋ยวก็จะไปแล้วค่ะ ใจดีสู้เสือเข้าไว้ถือเป็นหลักชัยที่สำคัญ เธอยังคงยิ้มหวานด้วยความเสแสร้งเหมือนใสซื่อ หากแต่ดวงตาฉายแววทั้งรักและอยากเอาชนะออกมาให้ได้เห็น เธออยากส่งความรู้สึกนี้ให้คนตรงหน้ารับรู้ แต่สถานะเมียพ่อเขามันก็ค้ำคออยู่ ทำได้แค่รอโอกาส อย่างน้อยก็อยากให้เขาทำดีกับเธอหน่อย แกล้งฝืนใจก็ยังดี แต่ดูเหมือนความคิดนั้นของริสาจะไม่สามารถใช้กับ Seuatai ได้เลยสักนิด
มันจะราดหัวมึงถ้ายังกล้าเข้ามาใกล้กู เดี๋ยวเถอะ นี่แกพูดกับผู้หญิงแบบนี้เหรอ
คนเป็นพ่อต่อว่าแต่ร่างสูงยังคงลอยหน้าลอยตาไม่สนใจ ก่อนจะหันไปยิ้มมุมปากให้กับแม่เลี้ยงตน ริสาเบิกตากว้างกับสีหน้านั้น เหมือนกับว่าร่างสูงกำลังสมเพชเธอแบบสุดๆอยู่ ใจเย็นๆนะคะท่าน Seuatai คงไม่ได้ตั้งใจ
มันพูดไม่ดีกับเธอนะสา ไม่ต้องไปปกป้องมัน
ใครว่าอยากทำ เธอต้องการให้พ่อลูกตีกันจนแตกหักด้วยซ้ำ อะไรๆมันจะได้ง่ายสำหรับเธอ ถ้าทะเลาะกันมากกว่านี้สาคงรู้สึกผิดนะคะ อย่าเลย คำพูดนั้นของหญิงสาวทำให้ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ เจ้าสัวสอนดูจะพอใจไม่น้อยในตัวภรรยาคนใหม่ หากแต่ลูกชายเขากลับยังคงมองด้วยแววตาดุดันเหมือนจะฆ่ากันให้ตาย และในตอนนั้นเอง พี่เสือ แย่แล้วค่ะ พี่ตาหายไป ปรางหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เป็นปรางสอนที่เปิดประตูพรวดพราดเข้ามาด้วยความรีบร้อน เสียงเธอดังก้องไปทั่วห้องให้ผู้สูงอายุที่เป็นประมุขของบ้านส่ายหน้าไม่พอใจ
อะไรกันหนูปราง เอะอะทำไม
พี่ตาค่ะคุณลุง พี่ตาหายไปแล้ว เธอโวยวายลั่นไปดึงข้อมือร่างสูงที่นั่งอยู่ขึ้นมาเขย่าด้วยความกังวล น้ำตาเอ่อคลออย่างห้ามไม่ได้ เมื่อคิดว่าจะมีภัยกับพี่ชายร่างเล็กที่ตนคลั่งไคล้ ไปช่วยพี่ตาเร็วค่ะพี่เสือ ไปช่วยเร็ว
ปรางขอร้องนะคะ พี่รักพี่ตามากที่นะ ไปช่วยพี่ตากันเถอะ ต้องมีอันตรายกับพี่ตาแน่ๆ
Seuatai ยังคงนิ่ง หน้าหล่อเหลาดูเย็นชาไม่เปลี่ยน หากแต่เขาก็ยอมเดินตามปรางสอนออกไป ริสาที่มองอยู่เดาว่าคงช็อกเลยไม่ได้โวยวาย หรือไม่ก็ไม่ได้รักผู้ชายคนนั้นมากเท่าไหร่นัก ก็เสือผู้หญิงจะให้จริงจังกับผู้ชายไปได้ยังไง ท่านคะ สาเป็นห่วงพวกเขา เดี๋ยวจะลงไปดูหน่อยนะคะ เธอแซงทำท่าตกใจกับเหตุการณ์เมื่อครู่
ไปสิ คืนนี้ฉันไม่อยู่บ้าน ยังไงก็ต้องฝากเธอดูแลที่นี่อยู่แล้ว
ค่ะ หญิงสาวรับคำแล้วรีบเดินตามออกไปดูลูกเลี้ยงเพื่อไม่ให้สามีสงสัย ริสาก้าวลงบันไดไปยังประตูบ้านเห็น Seuatai และคู่มั่นกำลังขึ้นรถก่อนจะขับออกไปด้วยความเร็วเธอมองมันและอดยิ้มมุมปากไม่ได้มือสวยควักเอาโทรศัพท์แอบเดินไปที่ลับตาอีกครั้ง ขับพาไปถึงไหนแล้ว เธอกรอกเสียงถามปลายสายเมื่ออีกฝ่ายรับ ผมขับมาเกือบถึงที่นัดของเราแล้วครับ ให้ส่งกับคนที่ชื่อโจเลยใช่ไหมครับคุณสา ใช่ ส่งไปเลย บอกเขาว่าถ้าลงไปทางใต้ได้คงได้กำไรเยอะ ผู้ชายหน้าตาดีไม่ได้มีบ่อย ครับ ผมจะรีบส่ง ดี แล้วหนีไปไกลๆล่ะ อย่าให้ใครเห็นแกอีก Seuatai กำลังตามแกไปแล้ว ครับ เธอกดวางสายแล้วยิ้มร้ายที่ทำให้หน้าสวยๆดูเสียราคา ยิ้มที่บ่งบอกตัวตนแสนร้ายกาจที่ถูกฉาบเคลือบไว้ด้วยความหวานที่เสแสร้ง ความรักที่มีในใจกระตุ้นความกระหายอยากครอบครองทำให้เธอหลงมัวเมาต่ออำนาจและการทำร้ายคนไม่เลือกหน้า ความต้องการที่ไม่สิ้นสุดทำจิตใจเธอมืดบอด หากแต่หญิงสาวไม่เคยย้อนกลับมามองตัวเองเลยว่ากำลังทำอะไรอยู่ เธอไม่ได้สนใจ ไม่ได้อยากปรับตัว ริสาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันดีแค่ไหนกับการเป็นอยู่ปัจจุบัน ยิ่งในตอนนี้ในบ้านหลังใหญ่ที่กล้องทุกตัวจะฉายภาพเดิมๆซ้ำไปมา ในบ้านที่ตอนนี้เหมือนเป็นของริสาไปแล้วครึ่งหนึ่ง มีบางอย่างที่ต้องการที่สุดอยู่ สมบัติของเจ้าสัวสอนสินชิ้นใหญ่ที่เพียรพยายามไขว่คว้ามาตลอด3 ปี กำลังจะเป็นของเธอ สองทุ่มครึ่งหลังจากอาบน้ำเสร็จ นายหญิงของบ้านก็เดินออกมาดูด้านนอกอีกครั้ง กาดที่เธอซื้อมาด้วยเงินจ้าง2 เท่ายืนเฝ้ารอบนอกไม่ต่ำกว่า5 คน มันน้อยแต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะสามีออกไปดึกๆแบบนี้คงต้องใช้คนเยอะ ริสาแอบมองอยู่ไม่นานรถยนต์คันที่หายไปเมื่อช่วงบ่ายก็กลับเข้ามา ร่างบางรีบเข้าไปแอบหลังเสาใกล้บันไดมองดูผู้ชายกับผู้หญิง2 คนเดินเถียงกันมา เสียงของปรางสอนที่ดังลั่นบ้านทำเธอตั้งใจฟัง ทำไมทำหน้าไม่ทุกข์ร้อนแบบนี้ล่ะคะพี่เสือ นี่เราหาพี่ตากันไม่เจอนะคะ แล้วไง พี่เสือคะพี่ไม่รักพี่ตาเลยเหรอไหนว่าจะเอามาให้ยายแม่เลี้ยงของพี่เจ็บใจเล่นหรือจริงๆพี่รักยีนั่นกันแน่ รักเหรอ เรื่องของพี่ อย่ามาพูดหมาๆแบบนี้นะปรางไม่ชอบ พี่รักเมียพ่อตัวเองใช่ไหมพูดให้ชัดๆเลยนะพูดสิพี่
พี่ไม่น่าไปหลอกพี่ตามาเลยอะ พี่ไม่น่าเอาเขาเข้ามาแทนใครเลยอะพี่มันเลวมาก จะรักใครก็เรื่องของพี่ อยากตามหานะก็ไปเองสิ เดี๋ยวก่อน พี่เสือ พี่เสือ
ร่างสูงเดินขึ้นบันไดไปแล้วด้วยสีหน้าเรียบเฉย ต่างกับวันที่พาผู้ชายคนนั้นเข้าบ้านลิบลับ เสียงตวาดที่ดังลั่นมีอาจทำให้คนแอบฟังใจสั่นไปได้มากกว่าประโยคที่ปรางสอนพูดว่า Seuatai รักตน มันไม่จริง ริสาย้ำกับตัวเองเสมอว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ชายหนุ่มที่หมายปองไม่เคยชายตามองเธอเลยแม้แต่น้อย มีแต่คำว่ารังเกียจเท่านั้นที่มอบให้กัน แต่ถึงอย่างไร ใจเจ้ากรรมก็เต้นไม่เป็นจังหวะไปซะแล้ว ถ้าเป็นจริงล่ะ ถ้า Seuatai รักเธอจริงๆขึ้นมา ความฝันแสนหวานกำลังบดบังสติปัญญาของคนที่เฉลียวฉลาด จนลืมนึกไปถึงความไม่น่าจะเป็นไปได้ของเรื่องนี้ ริสามองปรางสอนที่กระฟัดกระเฟียด เดินออกจากบ้านไปสตาร์ทรถ ขับตามหาคนหายต่อพ้นรั้วบ้านออกไป เป็นการเปิดทางให้เธอเข้าหาร่างสูงอีกครั้ง ริสายิ้มร้าย รีบขึ้นชั้นบนไปหาลูกเลี้ยงที่ตนหมายมาดอยากได้มาแนบกาย โดยลืมนึกไปสนิทใจเลยว่ากำลังเดินตกหลุมพรางของมัจจุราชที่วางเอาไว้ง่ายๆ ง่ายกว่าทุกครั้งที่ Seuatai เคยทำเสียอีก ประตูบานใหญ่บานเดิมที่เคยมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนตลอดระยะเวลาการมาเป็นภรรยาเจ้าสัว ริสาไม่เคยรู้สึกหัวใจพองโตที่ได้มองมันเท่าครั้งนี้มาก่อน เธอเอื้อมมือไปด้วยความคาดหวัง ที่คิดว่าต้องบังคับมาตลอด บังคับให้เขารักกัน และเพราะไม่เคยได้อย่างนั้น และกำลังคิดว่ามันอาจจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาอย่างไม่เคยนึกสงสัย ริสาอยากพิสูจน์ให้รู้กับตัวเอง เธอเปิดประตูเข้าไปในห้องนั้นที่ครั้งล่าสุดโดนไล่อย่างกับหมูกับหมา แต่วันนี้เธอกำลังหวัง ว่าในที่ที่มีแค่เรา Seuatai จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ท่ามกลางแสงสลัวของโคมไฟ ร่างสูงของคนที่เพิ่งกลับมายืนหันหลังให้ มองไปทางกระจกหน้าต่างเงียบๆเหมือนไม่สนใจรอบข้าง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเปิดประตูเข้ามาแล้ว ความต้องการและความรู้สึกในใจทำให้คนที่บุกรุกเข้ามาไม่รอช้า พุ่งตัวเข้าไปกอดเขาจากทางด้านหลังทันที ริสาฝันอยากทำแบบนี้มาตลอด วันนี้มันเป็นจริงแล้ว ความอุ่นร้อนจากกายแกร่งและมัดกล้ามทำเลือดในกายสาวระอุขึ้นมาเพราะความเสน่หา ริสาติดเซ็กมาแต่ไหนแต่ไร ผลพวงจากการทอดกายให้ใครหลายคนเชยชม มันกำลังแสดงอาการออกมาเมื่อได้ซบลงที่แผ่นหลังของผู้เป็นที่รัก Seuatai คะ เสียงหวานเอ่ยอย่างยั่วยวนชวนฝันในขณะที่นิ้วมือกรีดกรายไปตามกล้ามหน้าท้องแน่น คนตรงหน้ายังคงยืนนิ่งอยู่แบบนั้นไม่ได้สะบัดตัวหนีทำให้เธอคิดไปไกล กลิ่นโคโลนของผู้ชายแมนๆกำลังมอมเมาให้เธอหลงไหลมากขึ้น แอร์เย็นๆที่ไม่รู้ว่าเปิดทิ้งไว้นานแค่ไหนมันทำให้ห้องที่มีแค่เขาและเธอดูโรแมนติกขึ้นด้วยบรรยากาศอยากชิดใกล้ ยิ่งเมื่อร่างสูงตรงหน้ายอมหันมาหาริสาก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เมื่อไม่ได้รับการผลักไส หรือเขาจะรักเธอจริงๆเสือ เธอเรียกชื่อของคนตรงหน้าด้วยความประหม่า เมื่อกี้ที่พูดกันสาได้ยิน สาได้ยินทั้งหมดเลยนะคะ มันจริงหรือเปล่าคะ ที่คุณรักสา จริงหรือเปล่า Seuatai ทำไมคุณไม่ตอบล่ะ หญิงสาวเหมือนกำลังคุ้มคลั่งในขณะที่ชายหนุ่มเพียงปลายตามองอย่างเฉยชา คนที่ผ่านโลกมามากเริ่มอยู่ไม่สุขเพราะทำอะไรไม่ถูก เธอโดนไล่จนชินโดนด่าจนไม่รู้สึกอะไรแต่ความเงียบเป็นสิ่งที่เพิ่งเคยเกิดขึ้นระหว่างเธอกับเขา มันน่าอึดอัดจนไปต่อไม่ได้ สารักคุณนะคะ ที่ทำทุกอย่างก็เพราะรักคุณ โกหก สองพยางค์เท่านั้นที่เธอได้รับมาแต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเขากำลังฟังอยู่ Seuatai กำลังฟังเธอ จริงๆนะคะ สาไม่เคยรักพ่อคุณไม่เคยเลย สาไม่ได้จดทะเบียนกับท่านด้วยซ้ำ ก็แค่เมียที่พวกคุณคิดไปเอง ก็แค่เอาทะเบียนสมรสมาอ้างแค่นั้น จริงๆพ่อคุณไม่เคยคิดจะมอบเกียรติของภรรยาให้สาเลยสักนิด ไม่เคยจด เหรอ ใช่ค่ะไม่เคย สามาอยู่ที่นี่เป็นตัวแทนของแม่คุณเท่านั้น มันไม่ผิดหรอกนะ Seuatai ที่เราจะรักกัน เรารักกันใช่ไหมคะเสือ บอกตอนไหนว่ารัก เสียงทุ้มเอ่ยเรียบๆมองหญิงสาวตรงหน้าเหมือนกำลังพิจารณาอะไรสักอย่าง คุณเองก็เกลียดพ่อคุณไม่ใช่เหรอคะ เมื่อกี้ปรางก็บอกว่าคุณเอาไอ้ตุ๊ดนั่นมาให้สาหึง สาขอโทษที่เมื่อก่อนวางยาคุณ ขอโทษที่ให้คนไปรังควานคุณ สาแค่อยากให้คุณมองสาบ้างก็เท่านั้น เรารักกันนะคะ รู้ไหม สาได้คนของพ่อคุณมาเกินครึ่งแล้วนะ สมบัติที่เจ้าสัวอยากยกให้พี่ชายคุณมันจะเป็นของคุณทั้งหมดสาสัญญา แค่คุณตกลงว่าจะรักษาเท่านั้นเอง นะคะเสือใต้ สาอยากให้คุณรักสามากกว่าทุกคนบนโลกจริงๆ ความเงียบยังคงก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ หญิงสาวที่พูดทุกอย่างออกมาเพื่อเรียกร้องขอความรักจากคนตรงหน้า ในที่สุดก็ทนรอไม่ไหว ริสาโน้มคอลูกชายของบ้านลงมา หมายจะจุมพิตสักครั้งอย่างที่อยากทำ เสือใต้ที่เธอปรารถนา ความรักอ่อนโยนและถ้อยคำแสนหวานที่อยากครอบครอง มันกำลังจะเป็นของเธอในตอนนี้ แมงเม่าตัวน้อย ที่พอจะฉลาดก็บินขึ้นที่สูงหลบภัย แต่พอจะตายก็บินเข้ากองไฟเองโดยไม่รู้ตัวเลย ว่าตนนั้นกำลังอยู่ในอุ้งมือมารแล้ว ร่างบางถลาร่วงลงกับพื้นในวินาทีก่อนที่จะได้จูบเพียงนิดเดียว ด้วยหลังมือหนาที่ปัดเธอออกอย่างแรงจนเสียหลัก ตาสวยมองอย่างไม่เข้าใจ ก่อนที่ร่างแกร่งจะเข้ามาและบีบคางจนต้องร้องด้วยความเจ็บปวด อยู่ๆ เสือใต้เป็นอะไรไป
มองหน้ากูดีๆริสา มอง
ทำไม
กูสั่งให้มอง
หน้าหล่อคมที่เข้ามาใกล้ในระยะห่างแค่คืบ แม้จะตกใจแต่ไม่มีทางเลือก หญิงสาวมองตามที่เขาบอก และก็ยังเห็นว่าเป็นคนเดิม คนที่ตาคมดุ ปากบางกระจับ จมูกโด่งรั้นและเส้นผมปรกหน้าสีดำยาวเกือบถึงตา เพิ่มความน่าค้นหา เขายังคงเป็นคนที่ทำให้ละสายตาไปไหนไม่ได้สำหรับเธอ เสือใต้ โอ๊ย เธอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อแขนถูกบีบอย่างแรงจนน้ำตาคลอ เงยหน้าขึ้นสบตาขอความสงสารจากคนที่ทำหากแต่ยังไม่ทันเอ่ยปาก สิ่งที่สายตาเหลือบไปเห็น ก็ทำริสาสั่นขึ้นมาทันที จริงด้วย เสือใต้ เสือใต้ที่เธอเฝ้ามองทุกวันผมสั้นกว่านี้ และที่สำคัญ เขาไม่ได้มีแผลตรงหางคิ้วด้านขวา คนที่เธอหลงรัก ไม่เคยใส่สร้อยหรือเครื่องประดับ ถ้าอย่างนั้นนี่ก็ สิงห์เหนือ ริสาเรียกชื่อเขาด้วยเสียงสั่นเทา รอยยิ้มเหี้ยมหน้าหวาดกลัวกำลังทำให้นางร้ายผู้ซึ่งพ่ายกับความรัก น้ำตาไหลอาบแก้มนวล
ความจำดีนี่ กูกับไอ้เสือต่างกันยังไง มึงคงนึกออกแล้ว
ริสาทลาไปกับพื้นด้วยแรงเหวี่ยง ไม่พอคนตรงหน้ายังผลักเธออีกครั้งจนหัวกระแทกพื้น สิงห์เหนือไม่เคยอ่อนโยน ความดิบเถื่อนที่จำได้ทำให้ริสาตัวสั่น พลาดแล้ว เธอพลาดให้กับฝาแฝดคู่นี้เข้าแล้ว
นายมาตอนไหน แล้วเสือใต้ หุบปาก ก่อนที่จะโดนตัดลิ้น กูมีของขวัญให้ด้วย
เขาพูดเพียงแค่นั้นก่อนจะเดินไปกระชากม่านหลังโซฟาที่ริสาไม่ทันสังเกตออก เผยร่างสูงของผู้อาวุโสที่สุดในบ้านกำลังยืนอยู่ด้วยสีหน้าและแววตาผิดหวัง ร่างสูงของผู้เป็นสามีและผู้ที่ให้ความรักเธอมาตลอดหลายปี ท่าน ตาสวยเบิกโพลงอย่างไม่คาดฝัน ไม่นึกว่าเจ้าสัวจะมาอยู่ที่นี่ทั้งที่บอกว่าจะออกไปข้างนอก วินาทีนั้นที่กำลังตกใจ ประตูห้องก็ถูกเปิดออกมาโดยใครอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของห้องตัวจริง ร่างแกร่งที่เดินเข้ามาพร้อมคนของตนและคู่มั่นที่คิดว่าออกไปแล้ว ตาคมสบเข้ากับเธอตรงๆให้เห็นความสะใจในนั้น ตาเหินที่คิดว่าถูกส่งไปขายกำลังยืนตัวลีบอยู่ข้างกัน กอดกล่องบางอย่างเอาไว้แน่น กล่องที่จำได้ว่ามันคือรูปของเธอที่ Seuatai แอบถ่ายไว้ รูปที่ไม่กล้าทิ้งเพราะอะไรก็ไม่รู้ได้แต่เก็บมันไว้ในกล่องส่วนตัว ตอนนี้มันอยู่ในมือของพวกเขาแล้ว ริสากำลังจนมุมอย่างถึงที่สุด
มันน่าเสียดายที่เราควรทำแบบนี้ตั้งแต่แรก ฉันสมควรจะทำแบบนี้เพื่อให้เธอไปได้ตั้งนานแล้วลิสา
Seuatai ว่าก่อนจะปลายตามองบิดาที่ยืนอยู่
แต่ผมรู้นะ ว่าต่อให้ทำไปผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม ใช่ไหมครับพ่อ
ของบางอย่างถูกโยนลงไปกลางวงให้ทุกคนได้เห็น มันไม่ใช่รูปที่ตาเหินถือแต่เป็นบางอย่างที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้พบจากห้องของบิดา Seuatai ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ริสาอาจเป็นคนน่าสงสารที่สุดก็ได้ ค่ะก็จบบทที่ 9 กันแล้วนะคะ เย้ part นี้ก็เป็น part ที่ตัวดำเนินเรื่องเป็นริสาเกือบทั้งหมดเลยเนาะพลอยว่าเป็น part ที่ตื่นเต้นและสนุกมากๆเลยเพราะว่าอ่านไปเองก็ลุ้นไปเองว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เป็นพี่สิงห์เหนือนั่นเองนะคะที่สวมบทมาอย่างแนบเนียนต้องปรบมือให้พี่เขาแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Novel Voice Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่พลอยจะได้ลงคลิปมาให้ท่านได้ฟังกันเรื่อยๆค่ะ ก็ ถ้าใครสนใจอ่านแบบตัวอักษรเนาะมันจะมีลิงก์ให้ทดลองอ่านอยู่ในเด็กดีซึ่งพลอยได้ทิ้งไว้ข้างล่างค่ะแล้วก็ ใครสนใจอีบุ๊กพลอยก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนกันอีบุ๊กจะซื้อในเมฟเนาะราคาก็จะเป็นเลขกลมๆอยู่ที่300 บาทส่วนหนังสือเล่มตอนนี้สั่งได้ใน Shopee นะคะรู้สึกว่าเขาจะลด 15% เหลือ296 บาท ซึ่งลิงก์ก็จะอยู่ด้านล่างเหมือนกัน Everything ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยค่ะตรงคำอธิบายของคลิปลองไปกดดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีค่ะ